ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหนังสือแม่นจริงหุ้นไทยนะครับแม่นจริงหุ้นไทย ก็แอดก็เพิ่ง ซื้อมานะครับก็ไม่มีข้อมูลนะครับก็ดูกันไปก่อนนะครับดูกันไปก่อน ก็ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับ คำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็ฝากไปสนับสนุนช่องเราด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับ เป็น ช่องสำรองนะครับก็มีเลขลาวทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์ ชื่อว่า เลขเด็ดลาวพัฒนาพารวยนะครับก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับมีรูปผู้ชายสีน้ำเงิน ใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่นะครับ ก็ฝาก FC เข้าไปกด ติดตามให้หน่อยนะครับ ก็ผู้ติดตามยังน้อยอยู่ครับยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะครับก็ฝาก FC เข้าไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็มาดู ที่หนังสือกันเลยนะครับวันนี้เด่น3กับ4นะครับ3กับ4 3ก็จะมี31นะครับไอ้37 31 32นะครับ ก็30นะครับ4ก็จะมี47นะครับ41นะครับ42 40แล้วก็52 50นะครับ เด่นที่3รองที่4นะครับ ส่วนชุด3ตัว เด่น3 4 5นะครับ3 4 5ก็มาดูทางเดินเลขรางวัลที่1นะครับเด่นที่7กับ4นะครับ7กับ4เลขโหรานะครับโหราศาสตร์7453นะครับเด่นที่7กับ4นะครับ7กับ4ก็2ตัวล่างนะครับเลขท้าย2ตัวนะครับ2658นะครับ2658ดึงเด่นมาที่2กับ6นะครับ2กับ6เน้นที่2นะครับอันนี้รางวัลที่1เน้นที่7นะครับ7ก็แอดไม่มีข้อมูลนะครับแอดไม่มีข้อมูล ก็แม่นจริงนะแม่นจริง แม่นจริงให้210นะ210จำงวดที่1ตุลานะ1ตุลา นี่แม่นจริงรางวัลที่1นะ ผู้เด่นรางวัลที่1 01 02 05 06 07 09 11 13 14 15 18 27 34 42 45 47 57 61 77แล้วก็78นะ79นะลอง79ชอบอยู่ 1 6 4 2 4 2 4 5 4 6 4 7นะ5มีไหม5มี51 57เป็นตัวกัน57นะ นี่ครับถ้าแอดชอบเนาะก็มีประมาณนี้นะ สูตรแม่นจริง2ตัวล่าง2ตัวล่าง ให้อะไรเอ่ย คัดให้ FC นะ569นะ569ที่ติด5เนาะ5 5 5นะ5ติด5นะติด5 6นะ6มีไหม6มี65กับ67นะ68นะ9นะ79 29นะ ก็ประมาณนี้มีอยู่แค่นี้05 15 29 45 55นะ58 59 65นะ67 86 79นะ79 7 3 8ก็มีแค่นี้ประมาณนี้เนาะ2ตัว แอดตัดให้นะ มาที่ เลขปักหลักรางวัลที่1นะ เลขปักหลักรางวัลที่1ก็47นะ ลอง14นะ14หนังสือพรเทพปักหลักรางวัลที่1นะ ชุดเด่น47นะครับชุดรอง41 3ตัว147นะครับ เลขน่าสนใจนะครับ14 27 47 57 77แล้วก็78นะครับ ก็18นะครับ13เนาะ เลขปักหลัก2ตัวท้ายนะครับ13 14 18 15 18 22 23 27 42 45 46 47 55 58 63 65 73 78 82 83แล้วก็86นะครับ ชุด2ตัวนะครับที่น่าสนใจ15 23 27 42 45 58 65แล้วก็73นะครับ ชุดเด่น7กับ3นะครับรอง2 3นะครับ ต่อมาชุดกองรางวัลที่1นะครับ37 35 34 27 25 24นะครับ แม่ชอบตัวนี้2 2 2 5กับ24เนาะ ก็ชุดล่างนะชุดล่าง5 6 8ครับ ไอ้5 6 9นะที่ติด5ก็จะมี5ติด5นะ5 6 5 8 5 7นะชุดหน้าเล่น2 6กับ5 6นะ เอาตัวเดิมมาออกอีกแล้วนะ มาที่หน้าหลังนะครับหน้าหลังนะครับแม่นนะครับ4 4 7 5นะครับ4 7 5วันที่แล้วเข้านะแอดดูอยู่ วันที่แล้วเข้าวันนี้ก็แคปไว้นะครับ53 52 51 50 73 72 71แล้วก็70นะ43 42 41แล้วก็40นะ น่าเล่นหมดเลยนะครับหลัก5กับหลัก4นะครับ น่าเล่นหมดเลย เน้น5กับ4นะครับ เน้น5กับ4นะครับ7เป็นตัวรองไปนะครับ7เป็นตัว รองไปเน้น5กับ4เด่นที่5กับ4นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็ฝาก FC ใหม่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่พูดเยอะนะครับก็สวัสดีครับ